สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมา ทำ แนวกันดินสไลด์นะครับ โดยใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ของเราก็เนี่ยครับผ่าแบบนี้ นะครับ เราก็วัดแนวมาจากฝั่งด้านนู้นนะครับ ตอนนี้เราถมดินใหม่ นะครับ อยู่ข้างสระน้ำเรากลัวดินสไลด์นะครับ เราก็จะตอกแนวนี้นะครับ เดี๋ยวจะตอกให้ดูนะครับ วางลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตอกนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวครับ <coughs> ถ้าไม่ถ่ายคลิปนี่ <laughs> ไม่ตอกนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตอกเป็นแนวแบบนี้ยาวไปเรื่อยๆ นะครับพอน้ำเวลาฝนตกดินก็จะ มาโดนไอ้ไม้ไผ่นี้กั้นไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา ไม้ไผ่แบบยาวๆนะครับ มารัด ฝั่งด้านหน้าชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เก็บเอา ดินนะครับ เก็บเอาดินที่ ลูกใหญ่ๆนะครับ มาโยนเข้าแบบนี้นะครับ โยนใส่เข้าไปให้เต็ม เดี๋ยวตอนถ่ายเสร็จ นะครับ พอฝนหายตกปุ๊บ มันก็จะกั้นดินไม่ให้สไลด์ลงไปตรงขอบสระนะครับท่านผู้ชมครับ